ทุกคนวันนี้เราจะไปวัดอรุณกันนะคะกำลังเรียกรถอยู่ รอรถมารับ ไปดูกัน
กัน เดินไป
ซื้อตั๋ว มีคนใส่ชุดไทยมาถ่ายรูปเต็มเลย
来，稍等一下，再一起带你们回去吧。可以啊，那。
ไปดูใกล้ๆกัน
ฟ้ารุ่งอรุณ
ทุกคนเราไปซื้อไอติมมา
สวยมาก
แท่ง ละ89 บาท
รสอะไร
รสชาไทย กินเลย
นี่อร่อย
ชาไทยเซเว่น
ไปกันต่อร้านไอติม
ไปไหน
พี่เซล่า
ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปร้านไอติมนะ อีก 11 นาทีไปกันเลย
ไปกันเลย go go
750 เมตร นี่ร้านขายชุดเต็มหน้าวัดเลยค่ะหน้าทางเข้าขายชุดไทย ไปต่อ ขึ้นสะพานลอย ข้ามถนน ไป ข้ามสะพานลอย
เดินตามมาทุกคนไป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  ไปเร็ว
ถึงแล้วทุกคน น้ำแดง อันนี้รสสตรอเบอรี่ shortcake
ชีสเค้ก
อืม
สตรอเบอรี่ ที่กินดูไม่อร่อย
สตรออร่อย มาครบแล้ว ขอไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย ไปตอนนี้ กินเสร็จแล้วทุกคน จะกลับบ้านทางนี้มันออกไปได้นี่ทางซอย มันมีทางให้อยู่แต่ Google Map ไม่พาไป ไป เดินครับเหนื่อยมาก เห็นวัดอรุณด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู ตรงนี้ ตรงนี้ มาอีกรอบเดี๋ยวจะไปขึ้นเรือ เขากำลังบูรณะอยู่ใช่ไหมหรือว่าสร้างใหม่ ทุกคนเรามาซื้อตั๋วกับพี่ที่ในศาลานะตรงนี้
10 บาท
เดินออกมาจากวัดนะคะ แล้วก็มาซื้อเลย ขึ้นเรือกันทุกคน ขึ้นเรือแล้วทุกคน
ไปกันเลย วันนู้นหรือเปล่าที่
วัดอรุณ โกโก้ ทุกคนเราจะไปดูมิวเซียมสยามกันนะคะ เราไม่รู้ว่าไปทางไหนนะ แต่ว่าเราเดินออกมาเจอสนามหญ้า สวยมาก มีแมว ตรงนั้น เราเดินอ้อมมาถึงหน้าอาคารแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน ผู้ใหญ่คนละ100 บาทนะทุกคนจะได้อันนี้มา ไป
น่ารักมาก
มีนิทรรศการถอดรหัสนะคะ ขึ้นชั้น3โอ้โคตรสวยอ่ะ
เราต้องไปคิดแน่เลยเราไม่มีสมอง
ไหนดูดิ
ไป
ไม่เขาทำเรื่องเรียนแบบสมุดไทยหรือเปล่า
อันนี้ชั้นไหนแล้วอะ
ชั้น2มาตราเงิน มาตราวัดเนื้อที่ อุ้ยไม่รู้ว่า
ถูกปะมาตราวัดเนื้อที่
ทุกคนมาเล่นกันได้นะ
ลงไปได้เลย
ปั๊มเหรียญที่ระลึกมา โอ้พอกันแล้ว แล้วออกมาแล้วทุกคน จะกลับ
กำลังจะกลับ
จะไปดูท่าเรือ แล้วก็ดูพระอรุณ เอ้ย พระอรุณ วัดอรุณที่เขาเปิดไฟแล้ว
วัด
เดินต่อ
ข้ามเลยเหรอ
โอ้ยเจ็บเท้า
ข้ามมืด
มิวเซียมสยาม บายบาย
ไปทางนู้นอยู่จนมืดเลยไหม
ทุกคนเรายังไม่กลับนะ เราเดินมาดู วัดอรุณตอนเปิดไฟแล้ว ทุกคนเรากำลังนั่งรถกลับ มากินข้าว ที่ เจริญนคร35ขึ้นบันไดอีกแล้ว สูงมาก ไปกันต่อเมื่อกี้นั่งแก๊ปมา แล้วก็ไปรับป๊าป๊าแล้วก็ มากินข้าว ที่ นี่ ทุกคนเรามากินร้านซิวาน่าคาเฟ่นะ เป็น rooftop ได้นั่งกินดูวิว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ เห็นเอเชียทีคด้วยทุกคน เห็นฟ้าแลบด้วย กุ้งแช่น้ำปลา ยำแซลมอน
หมึกผัดกระเทียม พริกไทยเหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บนึง หันมาให้โมหันมา เย้ ถ่ายรูปเสร็จแล้วกำลังเรียกรถกลับมาทุกคน กลับบ้านการปูปูขึ้นรถแล้วทุกคน กลับบ้าน